สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nannii Free Me นะคะ วันนี้เราจะพาไปเที่ยวที่เกาะล้านและก็พัทยานะคะ ไปกันเลยค่ะ ใกล้ถึงหรือยัง ค่ะ คืนแรกเรามาเช็คอินที่ ซี มี Spring Tree Hotel นะคะ โรงแรมนี้จะอยู่ใกล้ๆกับหาดเลยค่ะ เขาจะมีให้ทุกอย่างเลย รวมรวมถึงอ่างน้ำนะคะ ไว้แช่ตัวตอนกลางคืนนะคะ สบายมากเลย พอมาถึงแล้วเราก็นอนพักผ่อนกันสักหน่อยนะคะ แล้วค่อยเดินทางต่อกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้นำรถมาฝากไว้ที่ช่องฝากรถอัตโนมัติที่แหลมบาลีไฮนะคะ ตรงนี้นะชั่วโมงละ สามสิบบาทค่ะ
ไม่เอาเรากำลังจะไปตก
ค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะไปตกหมึกนะคะ
กัน
เรามาลุ้นกันเลยค่ะว่าจะได้หมึกสักตัวหรือเปล่า ไปกันเลย ค่ะ การที่เราจะไปตกหมึกนะคะ อันนี้มันก็ต้องเสียเงินค่ะ คนละ สามร้อย บาทค่ะ แต่ถ้าเราไม่ได้หมึกเลยนะคะ เราก็ต้องเสียเงินซื้ออาหารที่อยู่บนเรือค่ะ อย่างน้อยนะคะ คนละ สามร้อย ขึ้นไปเลยค่ะ
ฮะ ลอง มันจะได้หรือเปล่า จะได้หรือเปล่า
ได้วันนี้ต้องได้
<laughs> มันจะ
วันนี้ต้องได้
มีอะไรติดบ้างยัง
ค่ะ สรุปแล้ววันนี้เราไม่ได้หมึกสักตัวเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องซื้อเขากินนะคะ <laughs> นั่งกินข้าวพร้อมกับวิวทะเลชมพัทยาชิลมากเลยค่ะ แต่เสียตังค์เยอะมาก <laughs> แต่ยังไงก็คุ้มอยู่ดีค่ะ เพราะว่าเราไม่เคยมา ถือซะว่าเป็นการเปิดหูเปิดตา พอตกดึกเราก็มาเดิน street walk พัทยานะคะ แรกๆที่เราเดินไปคนไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะ แต่พอไปถึงใจกลางอะค่ะ คนเยอะมากไม่กล้าถ่ายเลย
คือน้ำสับปะรดมันจะจะดื่มง่ายหน่อยอะจ้ะมันไม่เหมือนเหล้าที่มันหอมไงแก้วละร้อยยี่สิบจ้ะ
มะพร้าวค่ะ
มะพร้าวตัวนี้แล้วก็น้ำสับปะรดตัวนี้
อุ้ยสายหวานกินมะพร้าว <laughs> เซียวนะเซียวนะ
ซอฟ
พอกลับถึงห้องเราก็อาบน้ำทาครีมแล้วก็นอนนะคะ ฝันดีงับ
ค่ะ ตอนนี้เราก็อาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ เรากำลังจะไปเกาะล้านกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะมุ่งหน้าไปที่แหลมบาลีไฮเพื่อที่จะไปเกาะล้านนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงท่าหน้าบ้านแล้วนะคะ คนเยอะ โอ้ my god ไม่เคยมาคนเยอะขนาดนี้เลย ตอนนี้เราก็เช่ารถเรียบร้อยนะคะ สามร้อยบาทค่ะ ตอนนี้น้ำท่วมเส้นทางที่เราจะไปเลย
เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวขวา
มันท่วมแค่ตรงนี้แหละ
ค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงโรงแรมแล้วนะคะ เรา
กำลังจะกินข้าว ว้าว มันก็น่ากินนะ แต่ว่าทำไมมัน
ยำอะไรเนี่ย
เละ
ยำทะเลอ่ะ ทำไมมันเส้นอยู่แค่นี้
ทะเลไงยำวุ้นเส้นทะเล อืมเบอร์เกอร์ปลาน่ากินจังเลย อร่อยไหม
รีสอร์ทที่เราพักจะอยู่ติดกับหาดแสมเลยนะคะ แต่ว่าห้องพักของเราก็ได้เดินไกลนิดนึงจากหาดอะค่ะ แต่ก็ยังโอเคอยู่นะ ห้องก็ปกตินะคะ ไม่ได้ดีมากเท่าไหร่ แต่ก็อยู่ได้
ค่ะตอนนี้เราก็ถึงจุดชมวิวหาดตาแหวนนะคะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงหาดตายายแล้วนะคะ แต่คนเยอะมาก ตายแล้ว จะได้เล่นไหม
ปกติหาดตรงนี้มันไม่เยอะนะ ที่เขามาสามสามปีที่แล้ว คลื่นแรงมาก คือตอนนี้เรากลับมาที่พักแล้วนะคะ แล้วเราก็จะมาเล่นน้ำที่หน้าที่พักของเราค่ะ พระอาทิตย์กำลังจะตกเลย โอเค เขาจะเล่นแค่นั้นแหละ
บอกเลยค่ะว่ามันโคตรดีแล้วก็โคตรส่วนตัวเลยค่ะ ที่หาดแสมนะคะ เพราะว่าคนไม่ค่อยเยอะอาจจะเป็นเพราะว่าทางที่เข้ามาค่ะน้ำท่วมคนก็เลยไม่กล้าเข้ามา ก็เลยทำให้เราอะได้รูปสวยๆแบบไม่ติดคนเลย แถมมันทำให้เรากล้าใส่บิกินี่ด้วยนะคะ แต่ถ้าคนเยอะเราไม่กล้าแน่นอนเลย
ค่ะ ตอนนี้เราดึกแล้วนะคะ เราก็มาหาอะไรกินนะคะ ชื่อร้านหมูกระทะกลางเขานะคะ เราจะมากินหมูกระทะกันนะคะ ดูบรรยากาศนะคะ
น้ำแข็งหนึ่งถังเนาะ แล้วก็น้ำอะไรนะ
เป๊ปซี่
บอกเลยค่ะ เดินเข้ามาร้านนี้จะได้กลิ่นที่หอมอบอวลไปทั่วร้านเลย มันทำให้หิวมากๆเลยค่ะ
ข้าวต้มหมู
ตัวเองใส่น้ำตาลยัง
ใส่แล้ว
ใส่หมดเลยเหรอกี่กรัม
มีขนมให้ด้วย
หกกรัมนะ
ถ้าใส่ไปหมดเลยอ่ะ ผลไม้
อาหารเช้าที่นี่ก็ถือว่าดีมากๆเลยค่ะ
เกาะแก้วพิสดาร
ไม่ได้เลยเหรอ
แอบแต่ตา
ทะเลตอนเช้านี่ใสมากๆเลยแบบโคตรๆอะ คือตอนแรกเราว่าจะเดินไปที่ถ้ำลับนะคะ แต่ว่าที่ถ้ำมันโดนน้ำท่วมอะ เราก็เลยไม่ได้ไป เราก็เลยขึ้นมาบนภูเขาแทน วิวสวยมาก แต่ตอนเดินลงนี่ค่อนข้างลำบากนะคะ เพราะว่ามันชันมากเลย ต้องค่อยๆขยับตัวลง ถึงเวลากลับเข้าฝั่งพัทยาแล้วนะคะ แล้วเราจะไปเที่ยวกันต่อ
ตอนนี้เรากำลังจะไปสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะคะ
เขาไม่ดูบัตรอะไรแล้วใช่ไหม
สิ่งแรกที่เราเจอเลยนะคะ ก็คือน้องจิงโจ้กำลังนอนอยู่นะคะ ต่อมาก็จะเป็นจระเข้นะคะ นอนตัวอ้วนแบบนี้เลยค่ะ
อุ้ยโคอาล่ามา
อันนี้น้องโคอาล่ามาร์คนะคะ
เอ๊ะ มันอ้วนอ้วนมากเลย
ไม่รู้เรียกชื่อถูกหรือเปล่า
มันออกมาหรือเปล่ามันออกมา
อันนี้หลับอยู่
มันออกมาได้ไหมถามก่อน
มันไม่ทำอะไรเรา
กำลังนอนตุ้ยนุ้ยเลย ค่ะ ตัวนี้คืออีโมนะคะ ไม่รู้มันคือนกหรือเปล่า อันนี้คือวัวแดงนะคะ แล้วอันนี้คืออะไรไม่รู้อะ จำไม่ได้น่าจะเป็นอะไรนะ อูรังอูตังหรือเปล่า
ตัวใหญ่มันจะปีนได้ไหมวะ อุ้ยนอน อุ้ยเนี่ยเหมือนตังๆเลยดิ พี่อ้อนพี่อ้อน
ข้างล่างก็มีนะ นั่นตรงนั้นนะ
อุ้ยนอนเหมือนตังตังจีจี้เลยเนี่ยนอนเหมือนจีจี้เลย
เกิดอุบัติเหตุค่ะทุกคน โดนรถชนนะคะ ดีที่ไม่เป็นอะไรเลย หรือเป็น
ขอโทษด้วยนะคะพอดีมันไหล มันไหลอะค่ะ เดี๋ยวเราค่อยขยับไปทางนู้นก่อนได้ไหมคะมันจะได้ไม่มันจะได้ไม่ไหล
เนี่ย
มันจะรู้เรื่องไหมวะ
สงสารมันเนาะ ยิงก็จับมันปะ
ยีราฟยีราฟ
นกฟลามิงโก้
ไปไปดูอย่างอื่นต่อไป
ใช่ไหม
อืม
มันสวยๆอ่ะ